7. สูจิทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระสูจิทายกะเถระ พระสูจิทายกะเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 30 ในกัปที่ 30,000 นับจากกัปนี้ไป ได้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก พระนามว่าสุเมธะ ตามพระโคตร มีพระลักษณะอันประเสริฐ 32 ประการ 31 ข้าพเจ้าได้ถวายเข็ม5 เล่ม เพื่อประโยชน์แก่การเย็บจีวร แด่พระองค์ผู้มีพระฉวีวรรณดั่งทองคำ ผู้เป็นจอมแห่งเทวดาและมนุษย์ผู้คงที่ 32 ด้วยการถวายเข็มนั้นนั่นแล ญาณเป็นเครื่องเห็นแจ้งอรรถะที่ละเอียดคมกล้า เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้ารวดเร็วและโดยง่าย 33 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าทรงร่างกายอันมีในภพสุดท้ายอยู่ ในศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 34 ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิสี่ชาติ พระนามว่า ทิปทาธิบดี สมบูรณ์ด้วยรัตนะ7 ประการ มีพลานุภาพมาก 35 คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทา4 วิโมกข์ 8 และอภิญญา 6 ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระสูจิทายกะเถระ ได้ภาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ สูจิทายกะเถราประธานที่ 7 จบ